ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟัง เพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านปรัชญาภูมิปัญญาตำรับหลวงปู่ห้าสิบหมู่เก้าตำบลอำพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ก็ไม่ได้เจอกันเป็นอาทิตย์กว่าๆนะภารกิจเนื่องจากว่า ไปเดินทางไปอบรม เชฟเมนูอาหารสมุนไพรที่สวนนงนุชตั้งแต่ยี่สิบตอนเย็น กลับมาก็มีภารกิจต่อนะวันนี้ก็ได้กลับมาทำรายการไลฟ์สดตามปกติ เพื่อนำสาระดีๆ และเกี่ยวกับการเรียนรู้สมุนไพรไทยในการดูแลสุขภาพ ให้แก่ทุกท่านที่อยู่ทางบ้าน นะ วันนี้ก็เป็นตรงกับวันที่ยี่สิบหก ธันวาคมวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับหนึ่งทุ่ม อ่าเป็นต้นไปถึงทุ่มครึ่งเกี่ยวกับการสาระเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ แล้วก็ พรุ่งนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะพรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะ ก็อยากให้เราท่านทั้งหลาย ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับเจริญพรทุกๆคนทุกท่าน นะแล้วก็ที่ ไม่ได้พักกันหลายคืนนะ เอาเนนเนนต้นพิตินันเจริญพรพัทรานีสมจิตนะทุกๆคนทุกท่านที่ ติดตามรับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน เตรียมสมุดปากกาให้พร้อมนะจ๊ะคืนนี้เราจะมี สมุนไพรที่มี สรรพคุณอยู่หลายด้าน เพื่อจะนำมาให้แก่เราท่านทั้งหลายได้รับ จดไว้เป็นประโยชน์ตอนที่สามร้อยสิบเจ็ดนะและก็สามร้อยสิบแปดสองตอน อ่าเกี่ยวกับภูมิปัญญาเกล็ดยาที่เราจะต้อง นำมาใช้ นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สมจิตมั่งโยมพัทรานีทั้งสิบสามคนสิบสามท่านนะเตรียมสมุดปากกาพร้อม ใครใน พี ไอ เอส อ่านไม่ออกสมคิด
ไพบู ไพ ไพบูลย์ครับ
ใบบูลนครสวรรค์สงสัยนะจ๊ะ สมุนไพรคืนนี้เนี่ยมีชื่อว่าตำแยแมว นะมีตัวผู้และตัวเมีย แต่ตัวเมียเนี่ยนะจ๊ะโยมมันจะคันภาษาเรียกว่าลังตังไก่ แต่ตำแยแมวตัวนี้มีสรรพคุณ ในการดูแลสุขภาพพรพัทรานิลพัฒน์อ่าใครนิยโส
พัฒนา
มันอะไรยโสโอเคจ้าและอันนั้นอาโยปอกฝนตกนะตอนนี้ที่วัดฝนตก หนักนะ นิกรเจริญพรโยมศิริยากรทองอาบเจริญพรจ้าเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมนะจ๊ะ อ่านี่สมุนไพร สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่า ตำแยแมวนะ ดูง่ายๆมันจะมีดอก คล้ายๆเหมือนกับลังตังไก่นะนี่มีมีดอกมีอะไรเรียบร้อยหมดเนี่ย ที่อยู่ทางบ้านคงรู้จักนะ อยู่ข้างบ้านในสวนข้างบ้านเต็มหมดบางคนถอนทิ้ง สีน้ำอเนกแสงเอมจ้าทุกคนทุกท่าน ก็ใกล้ปีใหม่สิ้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้ว นะปีใหม่จะมาถึงปี ไม่กี่วันแต่ว่าโอไมครอนก็ระบาดเริ่มรุนแรงกรุณาช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ยาสมุนไพรยังศักดิ์สิทธิ์ทุกยุคทุกสมัยแต่หยิบเอามาใช้ทำความเข้าใจจะเป็นประโยชน์แก่ท่านทั้งหลาย อ่า สมุนไพรชนิดนี้มีชื่อว่าตำแยแมว <coughs> ตำแยแมวมีสองชนิด นะตอนที่สามร้อยสิบเจ็ด ว่าด้วย ว่าด้วยอำนาจเจริญพรโยมสุชาติเจริญพรเอานี้พี่หลวง พี่หลวงวุฒิอายะ แล้วก็ วิธีทำตอนที่สามร้อยสิบเจ็ดคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบหอบหืดมีปัญหาเรื่องเสมหะนะจ๊ะมีปัญหาเรื่องเสมหะหอบหืด มีปัญหาเรื่องเสลด นะจ๊ะตำแยแมวรู้จักไหมถามก่อนรู้จักกันไหม ใครรู้จักบ้างตำแยแมวมันมีสองชนิดตัวผู้กับตัวเมียแต่ตัวเมียนี่มันคันโยม ภาษาใต้เขาเรียกลังตังไก่ แต่ว่าแมวพวกสัตว์พวกหมาเนี่ยมันชอบกินโยมสำรอกพิษทำให้อาเจียน เวลาแมวหมามันโดนพิษอะไรเนี่ยมันจะไปกินยอดกินใบ แล้วก็อาเจียนออกมาเพื่อสำรองสำรอกพิษออกมา แต่ว่ากิจจาทรเจริญพรแต่ว่าประโยชน์และสรรพคุณเนี่ยคือจะมีครอบด้านเช่นเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบหอบหืดขับเสมหะช่วยในการไอ ผดผื่นคัน แล้วก็บำรุงกำลังนะบำรุงกำลังแก้ภูมิแพ้ต่างๆนี่คือคุณปู่เล็กเจริญพรเตรียมส่งสปาเรียบร้อยรู้จักหรือเปล่าถามก่อน ถามทุกท่านก่อนว่ารู้จักไหม ก็คือตำแยแมวตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเราถ้าตัวเมียมันคัน เอาโกโก้ไม่หลับไม่นอนนะโกโก้นะ V I S U F อ่านไม่ออกนะแฟนเพจสิบหกท่านเองคืนนี้หายไปไหนกันหมดคะหรือว่าข้าวดาวคริสต์มาสกัน Merry Christmas กันใช่ไหม ช่วงนี้ไอโอไมครอนนี่มาแรงมากโยมอยากแก้ไขจะรู้จักค่ะขอบคุณ ถ้า รู้จักนะรู้จักวิธีการใช้ตอนที่สามร้อยสิบเจ็ด หนึ่ง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดลมอักเสบหืดหอบ มีปัญหาเรื่องเสมหะนะจ๊ะโยมนะ เอาใบสดๆโยมนะ เอาใบสดๆมาหนึ่งกำมือเนี่ยเด็ดใบมาเลยเอาแต่ใบกับก้านนะจ๊ะโยม เอาใบและก้านอย่างเดียวสดๆหนึ่งกำมือ เมื่อได้มาหนึ่งกำมือเสร็จเรียบร้อยต้มน้ำสี่ร้อยซีซี ต้มน้ำสี่ร้อยซีซีให้เหลือสองร้อยซีซี นะ เอาใบสดๆของตำแยแมว เอาใบนะก้านด้วยไม่เอาดอกไม่เอาต้นไม่เอารากในขณะนี้สามร้อยสิบเจ็ด เมื่อได้หนึ่งกำมือสดๆปลาไปล้างให้สะอาดต้มกับน้ำสี่ร้อยซีซีต้มให้เหลือสองร้อยซีซี สรรพคุณ แก้หลอดลมอักเสบหอบหืดขับเสมหะ นะขับเสมหะ วิธีรับประทาน ให้รับประทานหลังอาหารเช้าและหลังอาหารเย็นครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟ ครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟจำได้นะโยมฟองจันทร์นะเพิ่งเข้ามาเจริญพรจดไว้จดไว้ รังสฤษดิ์สมพรรัตนพันธ์ จดไว้แล้วใช่ไหมจดทันไหมขอบคุณมากที่จดทัน นะน้ำที่เหลือก็อุ่นไว้ จะช่วย แก้ไขเรื่องหลอดลมอักเสบ นะหลอดลมอักเสบมีเสมหะในลำคอ หอบหืดช่วยขับรังหอบหืดถ้าหอบหืดในประมาณสักหนึ่งเดือนอาการดังกล่าวที่มีปัญหาก็จะดีขึ้นโดยลำดับย้ำว่าใช้ใบ ที่มีก้านมีใบด้วยเรียบร้อยหนึ่งกำมือสดๆน้ำสี่ร้อยซีซีต้มให้เหลือสองร้อยซีซีแล้วกรองแต่น้ำไว้รับประทานหลังอาหารเช้า และหลังอาหารเย็นครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟ นี้ตอนที่สามร้อยสิบเจ็ดว่าด้วย หลอดลมอักเสบเสมหะหอบหืดนะจ๊ะนี่ได้ไปแล้วหนึ่งตอนในค่ำคืนนี้ ใครไม่รู้จักเมื่อกี้บอกว่ารู้จักนะจ๊ะสมพรทุกคนก็รู้จักข้างบ้านเยอะแยะหมดแต่ถ้าอีกชนิดหนึ่งโดนไม่ได้คัน โดนอีกแบบนึงก็คันกันยุ่งเหยิงหมดแล้วอืม ประการต่อไปตอนที่สามร้อยสิบแปดนะสามร้อยสิบแปดเจริญพรโยมบุภาบัวขาว สามร้อยสิบแปดใครที่มีอาการไอ นะ ไอ ไอแล้วกินยามาทุกชนิดแล้วลองหันกลับมาให้ความสำคัญเรื่องตำแยแมวเอาตัวที่ไม่คันนะโยมอย่าเอาตัวที่คันนะ การนี้เจริญพรขวัญจิตแล้วก็ F I N J N
จินนี่
จีนี่สมศรีแซ่จังจ้า อ่า สำหรับคนที่ไอก็เด็ดเอาใบมาเหมือนเมื่อกี้โยมหนึ่งกำมือสดๆนะ แล้วก็ เมื่อได้มาหนึ่งกำมือสดๆล้างให้สะอาดต้มน้ำ ต้มน้ำประมาณห้าร้อยซีซี ต้มให้เหลือ สองร้อยห้าสิบซีซี แล้วก็หลังจากนั้นใส่เกลือเล็กน้อย เมื่อใส่เกลือเล็กน้อยก็กรองเอาแต่น้ำไว้ รับประทานเช้าแป๊กเที่ยงแป๊กเย็นแป๊ก จะบรรเทาอาการไอ และดูแลปอดได้อย่างดีนะจ๊ะ จะช่วยบรรเทาอาการไอ แล้วก็ดูแลปอดได้อย่างดีแต่ย้ำว่าให้กินก่อนอาหารเช้าครั้งละแก้วแป๊ก ก่อนอาหารเที่ยงครั้งละแก้วแป๊กก่อนอาหารเย็นครั้งละแก้วแป๊กคือสรุปกินสามเวลาก่อนอาหาร น้ำที่เหลืออุ่นนี่ตอนที่สามร้อยสิบแปดว่าด้วยอาการไอและไอและก็มีปัญหาเรื่องปอดนะจ๊ะ สามร้อยสิบแปดเราเคยเห็นสมุนไพรอะไรโยมเรารู้แหละสรรพคุณแต่วิธีการใช้ว่าใช้ปริมาณน้ำหนักเท่าไรน้ำเท่าไรต้มยังไงกินแก้อะไรเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราจะต้องศึกษาเล่าเรียนและทำความเข้าใจว่า ตำแยแมว มีประโยชน์อย่างไร ตัวนี้ไม่คันอีกตัวนึงคันอย่าเอาตัวที่คันนะจ๊ะโยมแบบไหนที่ไม่คันละพระคุณท่านคุณปู่เล็ก ต้นสีแดงโยมมันมีเขียวกับแดงต้นนี้ต้นเขียวต้นแดงอย่าไปโดน ถ้าต้นแดงแดงอ่ะเขาเรียกว่าตำแยแมวตัวเมียนั่นน่ะตัวแดงนั่นน่ะมันคัน อย่าเอาไปใช้ ไอ้นี่ต้นเขียวเขียวโยม เต็มหมดไม่คันต้นนี้แมวหมามันชอบกินเพื่อสำรอกพิษ นะคุณปู่เล็กเข้าใจนะ เข้าใจหรือเปล่าคุณปู่เล็กเอาต้นเขียวอย่าเอาต้นแดงต้นแดงโดนไม่ได้คัน เข้าใจแล้วต่อไปตอนที่สามร้อยสิบเก้าอ่า แน่นอน ตอนที่สามร้อยสิบเก้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวคัน คันผิวหนัง คันตามเนื้อตามตัว ง่ายๆโยม อ่าเอาง่ายๆเลย เอาใบสดๆมาหนึ่งกำมือ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยแล้วก็ตำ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  แล้วก็เติมน้ำไปหนึ่งแก้วกาแฟ นะเข้าใจแล้วคุณปู่เล็กนะ ตำให้ละเอียดแล้วก็เอาน้ำหนึ่งแก้วกาแฟใส่ผสม แล้วก็บีบกรองแต่น้ำไว้ทาบริเวณที่ผดผื่นคันร่างกาย ก็จะช่วยบรรเทาอาการผดผื่นคันตามร่างกายได้นี่ตอนที่สามร้อยสิบเก้า สามตอนแล้วนะ ทีนี้ตอนสุดท้ายตอนที่สามร้อยยี่สิบ ตอนที่สามร้อยยี่สิบเนี่ยคนโบราณเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องกำลังมีปัญหาเรื่อง อ่อนเพลียไม่ค่อยมีกำลังทำงงทำงาน ร่างกายอ่อนเพลียเหนื่อยล้าสารพัดปัญหา เอาง่ายๆไปถอนเอาแต่รากมานะถอนมาแล้วแล้วก็สะอาดแล้วก็ตัดเอาแต่รากมาเนี่ยตัดเอาแต่ราก ให้ได้หนึ่งกำมือ นะหมอจบเจริญพรโยมลีโยมเรนูเจริญพร นะเข้าใจนะหมอจบหมอจบได้ยินไหมรู้จักนะขอบคุณมากแหมโยมหมอจบผ่านอยู่แล้วโยมหมอจบมีความสามารถ ก็คือเอารากมาเนี่ยหนึ่งกำมือ ล้างสะอาดต้มน้ำหนึ่งลิตร ต้มประมาณสิบห้านาทีก็เดือดแล้ว หลังจากนั้นก็กรองเอาแต่น้ำไว้ นะ แค่หนึ่งกำมือเดียวฟื้นชีวิตพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสได้เลยคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ ร่างกายอ่อนเพลียอ่อนล้าเสื่อมคุณภาพร่างกายมันเสื่อม เสื่อมทุกด้านอะไรก็แล้วแต่นะลองดู วิธีการรับประทานเมื่อต้มเสร็จเรียบร้อยกรองแต่น้ำไว้ใส่เกลือเล็กน้อยใส่น้ำผึ้งเล็กน้อย รับประทานก่อนนอนวันละหนึ่งแก้วกาแฟ ประมาณ สามถึงเจ็ด วันอาการที่ ร่างกายสึกหรอเสื่อม เพลียอ่อนล้าก็จะฟื้นตัวโดยการใช้รากของ ตำแยแมวตัวที่ไม่คันคือตัวเขียวนะเข้าใจนะอย่าใช้ผิดนะถ้าโยมไปใช้ผิดตัวแดงมันจะคันเดี๋ยวหาว่าพระไม่บอกอีกเอาหาว่าพระมาต้มอีกไม่ได้นะโยม อ่า นี่คือ สี่สามร้อยสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสี่ตอน สี่ตอนชัดเชย ที่เราไม่ได้ทำไม่ได้เจอกันหลายคืนติดภารกิจนะจ๊ะโยมนะนี่คือตำแยแมวสี่ตอนก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ก็คือ ในเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะจ๊ะโยมยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า สามสิบ มกราคมหกห้ามีกิจกรรมมหกรรมสมุนไพร มหกรรมหมอพื้นบ้านและแพทย์แผนไทยสิบสี่จังหวัดภาคใต้มีบูธสมุนไพรมีกิจกรรม ต้นสมุนไพรแล้วก็ตรวจโรคฟรีมีต้นสมุนไพรมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรในสิบสี่จังหวัดภาคใต้ แล้วก็บูธ ผลิตภัณฑ์ต่างๆใครที่สนใจก็ จองบูธจองอะไรได้นะจ๊ะโยมจัดที่วัดจัดที่เนี่ยกลางวันก็มีกิจกรรมกลางคืนก็มีกิจกรรมร้องเพลงสมุนไพรนะ นี่คือ กิจกรรมเดือนมกรา ส่วนไวๆก็คือสิบ สิบเอ็ด สิบสองมกราก็จะเปิดคอร์สในการสอนอบรมการทำสมุนไพรไทยกินอย่างไรให้ปลอดภัยปลอดโรควันที่สิบสอนเรื่องการทำเส้นหมี่สมุนไพรตลอดทั้งวัน วันที่สิบเอ็ดสอนเรื่องเครื่องแกงสมุนไพรต่างๆวันที่สิบสองสอนเรื่องการทำวุ้นทำฟุตตี้ สมุนไพรเพื่อดูแลสุขภาพนี่คือสามวันรับแค่ห้าสิบท่าน นะจ๊ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ท่านต้องเตรียมสมุนไพรมาคนละหนึ่งชนิดเราจะแจ้งให้ทราบเมื่อท่านได้รับสมัครเรียบร้อยแล้ว นะวันที่สิบสอนเรื่องการทำเอาแป้งสมุนแป้งสมุนไพรแป้งมาทายาม่อมแป้งต่างๆเนี่ยมา ผสมกับสมุนไพรแล้วก็พากวนแล้วก็พาไป กลิ้งให้แป้งเข้ากันแล้วก็พาไปรีดเส้นแล้วก็ทำกลายเป็นเส้นหมี่สมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมีปัญหาเรื่องตาเราก็ทำเส้นหมี่สมุนไพรเรื่องตามีปัญหาเรื่องลำไส้เราก็ทำ เส้นหมี่สมุนไพรเพื่อลำลำไส้ พอวันที่สองเราก็จะทำเครื่องแกงสมุนไพรนะว่าสมุนไพรชนิดนี้เอาไปใส่แกงปริมาณเท่าไหร่กี่ช้อนชากี่ช้อนโต๊ะกินแล้วจะเกิดประโยชน์แก่ร่างกายอย่างไรนี่คือวันที่สิบเอ็ดมกราคมส่วนวันที่สิบสองก็ทำเรื่องฟุตตี้แล้วก็วุ้นสมุนไพร เพื่อดูแลสุขภาพสามวันสามคืนอาจารย์โยม รีบสมัครกันมาแค่ห้าสิบท่านนี่รุ่นที่ห้า นะรุ่นที่สี่ก็ไปทำที่สวนนงนุชเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้บันทึกเทปรายการของทีวีเสร็จเรียบร้อยวันที่สิบ สิบเอ็ดก็โทษสิบ สิบเอ็ด สิบสองมกราก็เปิดอีกรุ่นที่ห้า ห้าสิบท่านเพื่อ เรียนรู้การทำอาหารให้ดูแลสุขภาพ เจ็บป่วยคราวใดใช้ยาในครัวไทยผลิตเป็นอาหารดูแลสุขภาพก็ได้ว่ากินอย่างปลอดภัยปลอดโรคนี่คือเราท่านทั้งหลายจะได้ประโยชน์เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สมบัติของเราท่านทั้งหลายที่จะต้องดูแลพรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะนะจ๊ะโยม หรือว่าวันพระ เข้าวัดทำบุญตักบาตรหรือไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาเป็นบุญเป็นบารมี รับปีใหม่แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าช่วงนี้ก็รู้ได้ว่าโอไมครอนระบาด เตรียมเนื้อเตรียมตัวด้วยหายูกยาดูแลสุขภาพด้วย ยาที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันใครที่ยังที่หมดไปแล้วก็ติดต่อสอบถามเพื่อรับไปไว้ดูแลสุขภาพเพราะมันจะแพร่เร็วมากอีกกี่วันนะโยมนะหลังจากวันที่ห้าไปต้นไปแล้วนี่ก็จะเยอะแล้วโยมนะตอนนี้ก็กระจัดกระจายไปเยอะแล้ว นะหนึ่งทุ่มกับ กี่นาทียี่สิบนาที นะ เราก็ได้จัดสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรในค่ำคืนนี้ท่านกำลังรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ หรือว่าวัดน้ำตกแล้วก็ เฟซบุ๊ก พระมหาขวัญชัยนั่งยุติแล้วก็สามารถดาวน์โหลด ไปดูที่ช่อง YouTube ได้นะให้หมอบีดาวน์โหลดก่อนก่อนที่จะมีรับพนักงานคนใหม่ในคอมพิวเตอร์ เนื่องจากคนเก่าเนี่ยเขาไปสอน เช็คเนี่ยเขาได้มาช่วยเหลือในการทำ PowerPoint แล้วก็ลงแอดมินช่วยดูแลอยู่ตอนนี้ก็ต้องไปสอนหนังสือภาษาอังกฤษสอนเปิดสอนโรงเรียนนักเรียนก็ขอบคุณเช็คและอุตสาหที่อุตส่าห์มาช่วยเหลือในการทำ PowerPoint และรวบรวมข้อมูลในช่วงที่ เกิดโรคระบาดแล้วก็มาช่วยใส่แคปซูลและหลายๆคนหลายท่านที่มาช่วยทำกันทุกท่านทุกคนเนี่ยเพื่อสร้างบุญบารมีนะช่วงนี้เราก็ต้องรีบอัดยาไว้แจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะในค่ำคืนนี้ เราท่านทั้งหลายก็ได้รับชมรับฟังสาระดีๆแล้วหากว่าเป็นประโยชน์ โยมก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์เพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่นกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็แล้วแต่นะว่ายาไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกแต่เสียอย่างเดียวคือเราไม่ให้ความสำคัญ อยากจะให้ทุกคนทุกท่านเนี่ยที่รับชมสดอยู่ก็ดีย้อนเข้ามาดูก็ดีว่ายาไทยช่วยดูแลช่วยสุขภาพสุขภาพคนไทยให้ห่างไกลโรคได้มันเป็นของดีจริงๆโยมแต่ว่า เราต้องเรียนรู้ว่าใช้อย่างไรทำอย่างไร ให้ปลอดภัยนี่คือสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดอยู่ ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ปราศจากโรคร้ายที่กำลังระบาด ยังไม่กี่วันพรุ่งนี้ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเหลืออีกห้าวันก็จะสิ้นปีหกสี่ก็รับศักราชใหม่ในปีหกห้า นะขอให้ธุรกิจหน้าที่การงานสุขภาพและแข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันคือหนึ่งทุ่มนะกับเกล็ดยาภูมิปัญญาตำรับของหลวงปู่เจริญพร